คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เมื่อเขานินทามาแล้วก็ฟัง นินทาถูกต้องไหม ถ้ามันถูกต้องเราก็แก้ไข ถ้ามันไม่ถูกต้องเราจะไปฟังทำไม ปากมนุษย์การจะพูดอะไรออกไปต้องสำรวมระวังปาก เราพูดออกไปนั้นเป็นยังไงกระทบกระเทือนคนอื่นเขาไหม เสียหายไหมถูกต้องไหม เป็นธรรมไหม ต้องใช้ปัญญาพิจารณา กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าไปหูเบา ถ้าหูหนักไม่ฟังคำใครเลยก็ไม่ได้หูหนักเกินไป <laughs> จะหูเบาหูหนักก็อยู่ในหลักเหตุผล เพราะนั้นเราต้องฟังเหตุฟังผลมันจึงจะถูกหลวงพ่อว่านะ คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เมื่อเขานินทามาแล้วก็ฟัง นิน